เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย อ๋อเขาโดนเกลือ เฮ้ย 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 อย่า อย่า เฮ้ย อย่า เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ไม่
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Phasmophobia กันอีกเช่นเคย <laughs> เสียงเป็นอะไรอ่ะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับโหมด Insanity บ้านเดิมเพิ่มเติมคือ ไปล่าผีตัวใหม่ เราเจอกับผีตัวอะไรไปแล้วบ้าง Spirit เต แล้วก็อะไรอีกนะ Poltergeist ยังเหลือผีอีกมากมายก่ายกองเป็นยองใย เราจะไปตามล่ามัน หรือว่ามันจะล่าเรา ไปติดตามรับชมไป มา quest มีถ่ายรูปผี แล้วก็ให้ผีโดนไม้กางเขนเรา แล้วก็หนีผีให้ได้ จุดธูปตอนผีฮันต์เอ้ยแต่ละ quest แต่ละ quest ที่ผมบอกเลย ผีมันต้องแซบสู้แน่เลย มึงไปก่อนเลย แซบสู้ แซบสู้แน่เลย นี่เลย ถือ ถือไม้กางเขน ป้องกันภัยกับชีวิต เอาไฟด้วย เอาไฟไปด้วย เอ้ย Let's go หีตก นี่มันหีตก หิมะ ครับ แน่ เข้าแล้วนะ นี่มันหีตก หิมะ หิมะ ครับ ครับ เข้าแล้วนะ เข้าแล้วนะ ถือก่อนเลย ไม่ต้องหาอะไรทั้งสิ้น ถือประกันชีวิตก่อน ประกันชีวิตคือสิ่งสำคัญนะ เฮ้ย มืดตื้อ เปิดก่อน เปิดไฟ เปิดไฟ โอเค เปิดไฟเสร็จแล้วก็ เปิดไฟเสร็จแล้วก็ ก็หาห้องผีเลยนี่ เฮ้ย <laughs> อยู่ไหน โอ้ อยู่นี่เลยนะครับเจ้าคุณผี No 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 วาง วางเลย เฮ้ย อันนั้นไปไหนอะ วาง มาปักปะเนี่ย What เพื่อนไม้กางเขนกูหายวะ โอ้ว เดี๋ยวกูมา รอกูแป๊บ ไอ้เหี้ยแม่งหายไปกับมือกูเลยเมื่อกี้ ชี้หาละ เอาเอาเอาเฮ้ยถือสมุดอะไรเฮ้ยโรคอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ปากปะเนี่ย อย่าเด้อสูอย่าเด้อสู วางขากล้อง บักปะเนี่ย ส่องเลยส่องโจทย์ อุ้ยมาหน้าบ้านแล้ว ล่าสุด โค้ดอ่อนหรือเปล่าจ๊ะ มีโค้ดออกหรือว่าอยู่ตรงนี้นะ ตรงไหนนะ อุ้ย ไป อยู่นี่อยู่นี่แล้ว มองสำรวจเลย ไม้กางเขนมา วางบนนี้เลย ถือ spirit box มา Where are you? Are you here? Are you Where are you? Are you here? Are you friendly? Where are you? Hello girls. Oh เฮ้ย แบบนี้แบบนี้ต้องแบบนี้ต้อง ผมว่ามีผมว่ามี มีผี ต้องแหงแล้วมีผีอ่ะในบ้านมีตัวเฮ้ย ขอโทษครับ ถือกล้องไปเลยเอานี้ไปด้วย กูพร้อมปั้มมึงแล้วเฮ้ย
<laughs> No, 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 no.
กูพร้อม ปั๊มรูปแล้ว
<laughs>
ติดติดเสร็จยังไงแตะมากใช่ไหมฮะ Where are you? Are you here? Are you friendly? Hello? ต้องเกลือปะจังหวะเนี้ยจังหวะนี้ต้องเกลือจังหวะนี้ต้องเกลือต้องเกลือต้องเกลือเฮ้เฮ้ย What? เฮ้ยไม่แย่ไม่อะไรไม่ทั้งสิ้นไปไหนล่ะ เอฟ สี่ F ย้ายเหรออยู่นี่กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมอุ้ยไม่เอาไม่น่ารักไม่เอาไม่น่ารักอุ้ยไม่เอาไม่น่ารักไม่เอาไม่น่ารักมึงมาปิดดิเริ่มเริ่มหลอนวะเริ่มหลอนจังหวะเนี้ยเปิดไฟก่อนอยากเออมาดิความสว่างทำให้มึงแจบจ้าแล้วอะไรอะทีเนี้ยมาเปิดให้หมดเอาเอาอุณหภูมิเหรออุณหภูมิเท่าไหร่สองหนึ่งเพื่อนเขาแตะเก่งจัดเลยแต่ไม่มีอันนั้นน่ะแล้วเหยียบเกลือปะเนี่ยโอ้อุ้ยกูตายปะเนี่ยโอ้โอ้แล้วเหยียบเกลือโอ้ว้าวุ่นแล้วทีนี้กูเพื่อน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 ไม่ใช่ละไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาเฮ้ยไม่ใช่หนา overacting จัดเฮ้ยอุ้ยโอ้ อุ้ย โอ้ย acting เกินอันเนี้ย เกินผีไปหน่อย เอาเลยกูต้องใช้ละอะดรีนาลีน ไปเปิดไฟก่อนนะปะ เดี๋ยวพึ่งเด้อ เดี๋ยวพึ่ง ชิป ชิปไห่ ชิป ชิปไห่ละ ชิปไห่ละ เปิด เฮ้อ โอ้ ไม่ได้เร็ว ไม่ได้เร็วเท่าไหร่แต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 ่ตัวอะไร ทำไมมัน เฮ้ยมัน กูตื้อเลยจังหวะนี้ สมองอ้องมาเลยทีเดียว มึงอยู่ใส่ละทีนี้ฮะอีผี สมุดก็ไม่เขียน ทำอะไรก็ไม่ทำ โค้ดหอบก็ไม่มี spirit box ก็ไม่พูด อีเมลอะไรอ่ะ โอ้ย เอาไงดีวะเพื่อนแม่งไม่ทำอะไรเลย มันไม่ให้หลักฐานที่แบบประโยชน์มีอ่ะ ไม่ได้ให้อะไรที่เป็นประโยชน์เลย เออ ชิบหายละ เปิดก่อนเปิดก่อนอย่างแรก เปิดก่อน เอ๊ะ เอาไว้นี่โอเค ดูกดออก โอ้ เหี้ยงวะ อือ เฮ้ยแต่ตัวตัวชัดจัดเลยนะ เหมือนเห็นตัวชัดมากอะ เออว่ะเหมือนตัวชัดจัดเลย แล้วเมื่อไหร่อ่ะเพื่อน เอ้ยเป็ด ผมเจอสิ่งที่มันหายไป มันอยู่มันนี่เองอยู่นี่เองวะ ปาปักวะเนี่ย What เพื่อนไม้กางเขนกูหายวะ ฟัง มันตัวอะไรอ่ะเพื่อนชิบหายแล้วกู ขอร้องเถอะ ได้โปรดอย่าทำให้กูเป็นบ้า เอามานี่เอามานี่เอามา อุ้ยอุ้ยเฮ้ย มันค่อนข้างชัดอ่ะ เนี่ยมันชัดเลยนะ โอนี้หรือเปล่าเนี่ย ผมเห็นมันชัดมากอ่ะ ผมว่าใช่เว้ย จุดเลยจุด quest quest เสร็จไหม quest เสร็จหมดเลย หรือรูปทีนี้ ถ้ามันไม่ให้หลักฐานผมเลยวะ ไอ้นี่ก็ไม่เหยียบ โอ้ เฮ้ยแต่รูปครบแล้วอ่ะ ผีก็ชัด เอาเป็นว่าผมสรุปเลยแล้วกันนะ เออจากที่ผม เห็นผีเมื่อตะกี้เนี้ย ผมคิดว่าเป็นโอนิ ทำไมผมถึงคิดว่าเป็นโอนิ ด้วยความที่โอนิเนี่ย เขาเป็นผีที่ชอบแบบ โชว์ตัว โชว์ตัวให้เราเห็นบ่อยๆเห็นเห็นชัดกว่าตัวอื่นๆอะไรเงี้ย ก็คือแบบเขาจะกระพริบ กระปิบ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  ปิบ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 อะไรเงี้ยเร็วๆอ่ะ คือถ้าผีตัวอื่นก็จะกระพริบ ปิบพริบปิบ มันจะต่างกันตรงพริบปิบปิบปิบเนี่ย แต่คือประเด็นคือเขาไม่ให้หลักฐานผมว่า หลักฐานว่าจะเป็นดอท จากการคาดเดาการเล่นมาหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตา ผมคิดว่าเป็นโอนิ quest เสร็จ รูป รูปครบ แต่ไม่มีกระดูก ผีล่ะ กล้องกล้องไปไหนวะ เอ้า กล้องหาย ไม่เป็นไรช่างมัน ทุกอย่าง perfect ผีตอบแล้ว Oni รออะไรล่ะเพื่อน Let's go แล้วผีที่ได้ก็คือ โอ้ Oni เป็นอย่างที่เราคิดไว้ Oni นี่คือแบบเป็นผีที่ค่อนข้างที่จะ เกือบจะง่าย แต่ดูจากที่มันเล่นผมแล้วเมื่อตะกี้นี้ อุ๊ย เฮ้ย โอ้โฮ อุ๊ย ไม่เอา ไม่น่ารัก ไม่เอา ไม่น่ารัก ครับ ขนตูดลุกกันเลยทีเดียว แล้วเราก็ล่าผีได้อีกหนึ่งหัว นั่นก็คือ Oni ภารกิจของผมวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปอย่างสมบูรณ์ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปทุกคน บาย